ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็ได้เดินทางมาจาก ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เดินทางมาที่อำเภอลำดวน ทราบว่าวันนี้ อำเภอลำดวน ได้นัดประชุมภาคส่วนนะครับ หน่วยงานราชการภาคส่วนและก็ประชุมอยู่ชั้นสองแล้วเราทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็จะได้เดินทางขึ้นไปในชั้นสองอำเภอลำดวนเพื่อที่จะไปสังเกตการณ์และถ่ายทำในการประชุมในครั้งนี้ตอนนี้ท่านนายอำเภอท่านเป็นประธานประชุมอยู่ด้านบนเชิญด้านบนครับ
ท่านได้ออกโครงการสุรินทร์สร้างสุขก็จัดการมาให้พวกเราได้ได้โดยตลอดนะครับ วันนี้เราก็ถือว่าเราโชคดีที่ท่านสสท่านให้เกียรติเรานะครับ แล้วก็มารับทราบปัญหากับพวกเราไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องประชาสัมพันธ์ที่แจ้งให้ทราบนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับการร่วมบุญจากท่านหัวหน้าส่วนท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเหมือนเดิมนะครับ เรื่อง ต่อไปก็คือ แจ้งข้าราชการ มาดำรงตำแหน่งใหม่คือนางสาวสุกัญญาภูลล้นนะครับตำแหน่งเป็นเหรียญตาอำเภอลำดวน อันนี้บรรจุใหม่เลยน้องบรรจุใหม่นะครับ เป็นคน เป็นคนจังหวัดสุโขทัยเนาะแต่วันนี้พอดีขออนุญาตลาเพื่อไป ไป ขนของนะครับ เพื่อมาอยู่ยาวเนาะก็เลยไม่ได้มาแนะนำตัวต่อพวกเราเดี๋ยวไว้ไว้วาระหน้านะครับ เรื่องถัดไปข้าราชการย้ายไปดำรงตำแหน่งอื่นนี่นะผมเสียดายนะครับ เพิ่งเพิ่งเสีย พี่ประหยัดกับ พี่ปอแป๊ดไปก็จะเสียไปอีกคนแล้ว ครับ พี่สาธิตสิงห์ชัยครับตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอลำดวน ย้ายไปปฏิบัติงานณสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสังขะครับ มีอะไรจะรับลาไหมครับพี่ครับหรือจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อย
ครับเรียน ท่านนายอำเภอท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่าน นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสจแล้วก็ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผม สาธิตสิงห์ชัยครับ สาธารณสุขอำเภอลำดวนตอนนี้ได้รับคำสั่งนะครับให้ไป ดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอสังขะครับก็ ขออนุญาตเล่าประวัตินิดหนึ่งเนาะนะครับผมเริ่มทำงานครั้งแรกที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสังขะนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในตัวสำนักงาน นะครับแล้วก็ประมาณปีสามสี่มั้งผมไปเจอเนี่ยผู้ช่วยเกษตรที่วัฒนานคร แกเป็นทหารอาสารุ่นแรกแกจบม หกแกสมัครเลยเพราะผมผ่อนผันไปตอนยี่สิบสี่ปีแล้ว นะครับฉะนั้นออกชายแดนก็ไปเจอผู้ช่วยเกษตรก็จำผมได้แต่ผมจำเขาไม่ได้หรอกทหารมันเยอะ ก็เลยได้ทักกันนะครับแล้วก็กลับมาก็อยู่สังขะต่อ นะครับแล้วก็ ปีสี่สิบก็ลงไปอยู่รพสตที่พักษาครับก็ ลันแต้นะครับก็ติดชายแดนติดพักดินสยามศูนย์สี่ทางโน้นนะครับก็ไปเป็นผู้ช่วยอยู่บัวเชษครับ ห้าปีแล้วก็กลับ มาสังขะเป็นผู้ช่วยสังขะนะครับก็ ปีหกสามเนาะโชคดีก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสาธารณสุขอำเภอลำดวน ก็อยู่ลำดวนมาครบสามปี น่าจะหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับผมจำได้ว่าผมเดินทางมาประมาณสิงหาหกสาม นะครับก็กลับสังขะเหตุผลก็คือ ท่านสาธารณสุขอำเภอสังขะท่านก็แต่ก่อนก็อยู่ลำดวนนะครับท่านรวมฤทธิ์รังคุนีเองท่านเกษียณอายุราชการ นะครับก็เป็นโอกาสอันดีก็จะได้ย้ายกลับบ้านนะครับก็ ที่ผ่านมานะครับขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับได้ร่วมกันทำงานก็มีความสุขนะครับอยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขเนาะมีอะไรก็แวะไปเยี่ยมได้นะครับที่สังขะยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิม คิดว่าจะเดินทางไปวันที่สิบเก้าครับโน้นตอนนี้ยังติดภารกิจสำนักงานยังปรับปรุงไม่เสร็จ ท่านผอ.มุกให้งบมาเปลี่ยนหลังคา ตอนพฤษภาผมก็กลัวฝนตกพอจะเปลี่ยนจริงๆก็เปลี่ยนตอนฝนตกนี่แหละตอนนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วเหลือแต่เก็บรายละเอียดเรื่องเชิงชายเรื่องทาสีเก็บสีนิดหน่อย นะครับก็คิดว่าเดินทางวันที่สิบเก้านะครับไปสังขะนะครับเชิญทุกท่านรับประทานข้าวเที่ยงที่สสสังขะนะครับวันที่สิบเก้าครับ ครับขอบคุณครับ
ครับก็ รู้สึก โล่ง เสียดายอีกแล้วครับทั้งเสียใจด้วย บอกต้องบอกให้ผมอยู่สามปี ที่เดี๋ยวก็เข้าใจนะระบบวิธีของของข้าราชการเรานะครับ ถือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าทราบว่าอำเภอสังขะก็เป็นบ้านเกิดนะครับเป็นภูมิลำเนาของพี่สาธิตด้วยก็คนมีฝีมือผมผมเข้าใจนะครับอย่างน้อยก็ต้องไป ฝาก ฝีไม้ลายมือไว้ที่บ้านบ้านเกิดเราสักครั้งนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนจังหวัดชัยภูมินะครับก็ก็ยังอยากจะไปเป็นนายอำเภออยู่ในเขตจังหวัดชัยภูมิสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อเป็น เป็นเป็นเป็นเกียรติประวัติแล้วก็เป็นการ ไปทำอะไรให้ให้กับบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยนัดหมายเนาะนัดหมาย เลี้ยง ข้าวในทีมลำดวนเราวงเล็กๆนะครับเพื่อเพื่อเพื่อส่งพี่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 สาธิตนะครับอาจจะนัดวันแล้วก็ กินข้าวกันนะครับข้าวเที่ยงนี่แหละเนาะเพราะเดี๋ยวถ้าข้าวเย็นแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป๊อกแกจะไม่ไหว พี่พี่หมอเราจะไม่ไหวนะเพราะหลายงานเหลือเกินช่วงช่วงนี้นะครับงานเกษียณเราก็เยอะนะครับแล้วก็งานยกย้ายนะครับ ก็คงไม่ไม่ทิ้งอะไรไว้นะครับพี่ ทิ้งสิทิ้งสิทิ้งทิ้งความทรงจำที่ดีงามนะครับแล้วก็ทิ้ง สิ่งที่ได้สร้างไว้ให้กับทางอำเภอลำดวนเราไว้เยอะแยะและมากมายเลยนะครับนะครับ เรื่องถัดไปนะครับก็ อย่างที่ทราบกันกันดีนะครับว่า ทางกระทรวงมหาดไทยได้ได้ได้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านใหม่ก็คือท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ก็ท่านก็ได้มอบนโยบายไปนะครับประเด็นสำคัญสำคัญด้วยทั้งนั้นเลยนะยี่สิบสองประเด็นนะครับเพื่อให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอนะครับได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับซึ่งผมก็จะมาแจ้งให้พวกเราทราบในประเด็นที่ ที่ที่สำคัญนะนะ ที่ที่ต้องทำแบบเร่งด่วนก่อนนะครับคิดว่าอย่างนั้นแล้วเราควรที่จะที่จะ ที่จะรู้นะครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือท่านขอให้ขับเคลื่อนภารกิจสำคัญเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติมากที่สุดโดยให้ความสำคัญกับการสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนเรานะครับ ตอบสนองความคาดหวังและความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนเรานะครับ ข้อที่สองก็ขอให้ปรับเปลี่ยนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดย การปฏิบัติ งานอย่างทันโลก ทันสมัย และทันท่วงทีนะครับ ก็ พยายามถอดถอดออกมานะครับถอดคำพูดของท่านออกมาเนี่ยทันโลกเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะ เข้าใจต่อสถานการณ์โลกรับรู้ถึงสถานะของประเทศในมุมมองของเวทีโลกและเวทีภูมิภาคนะครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ มาปรับใช้ในการดำเนินงานนะครับ ขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับโดยสนับสนุนการผลิตและจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ชุมชนผ่านระบบเงินดิจิตอล ทันท่วงทีก็คือการปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็ว และเตรียมพร้อมรับมือต่อสถานการณ์อยู่เสมอ เพราะปัญหาของประชาชนเนี่ย เป็นเรื่องที่รอไม่ได้นะครับต้องมีความมันมีความเร่งด่วนมันต้องมันต้อง มันต้องทันท่วงทีนะครับ เรื่องที่สามเนี่ยก็คือขอให้พวกเราเนี่ยขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแน่วแน่ และปกป้องพี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่รับผิดชอบนะครับ เรื่องถัดมาก็คือขอให้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาใช้ในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ โดยกำหนดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาทิการบำรุงรักษาแหล่งน้ำของทุกจังหวัดนะครับ ให้สะอาดสวยงามและเป็นแหล่งท่องเที่ยว การสร้างความมั่นคงทางอาหาร การจัดการสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำป่า การจัดกิจกรรมวันดินโลกนะครับ World Soil Day นะครับ การจัดทำผังภูมิสังคมนะครับ เพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชนแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับ ขอให้ทบทวนแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพวกเราได้ทำไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเมื่อวันเมื่อวานนี้นะครับ หนึ่งตุลานะครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้น ให้ไป ทบทวน ว่ามีความพร้อมของโครงการ ทั้งเรื่องพื้นที่ดำเนินการ และแบบรูปรายการปลสี่ ปลห้า เพื่อให้สามารถดำเนินการได้ทันทีเมื่อมีประกาศปฏิทินงบประมาณนะครับ นะครับ อันนี้ลองไปดูนะครับที่เราทำไว้เมื่อปี หกห้า อย่างเรื่องเรื่องน้ำเหมือนกันที่เราขอไว้เนี่ยว่ามัน มันมันมันยังมีความพร้อมอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับปลสี่ ปลห้า พื้นที่นะครับ ว่ามันเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรไปมากมายหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่เรื่องงบประมาณนะครับ จะได้จะได้ปรับยุทธวิธีทันนะครับ ขอให้เน้นย้ำและติดตามการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village นะครับ ซึ่งเรานำร่องไปเสร็จไปแล้วเมื่อ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ห้า หมู่บ้านนะครับ ที่เหลืออีก สี่สิบหก หมู่บ้านนะครับ ก็จะต้องเริ่มทำ ในปีนี้นะครับ ในปีงบประมาณนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ อีก สี่สิบหก หมู่บ้านเราก็ต้องไปดำเนินการทำให้เหมือน ห้า หมู่บ้าน ห้า หมู่บ้านก็ทำต่อเนื่อง แล้วถ้ามีกิจกรรมไหนที่ทำให้พี่น้องประชาชนใน ห้า หมู่บ้านนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราก็จะคิดกิจกรรมร่วมกันกับทางประชาคม นะครับ ทางทีมหมู่บ้านทีมตำบลทีมอำเภอที่เราจะคิดร่วมกันนะครับ เพื่อเพิ่มกิจกรรมเข้าไปนะครับ เพื่อให้มีความยั่งยืนนะครับ ขอให้จังหวัดเร่งประชาสัมพันธ์การสร้างรับรู้ให้ประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า แล้วครับ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพี่น้อง ที่มีบัตรประจำตัวแต่ไม่มีตั้งแปดตัวเลขนะครับ แปดตัวเลข ถ้าพี่น้องประชาชนเราไม่ไปบอกตัวเลขรหัสประจำตัวเนี้ยยังไงก็แฮ็กเข้าไปไม่ได้นะครับ ยากมากนะครับ รหัสเป็นถึงแปดตัวนะครับ รหัส เอ ที เอ็ม เรามีกี่ตัว หกเองนะครับ ถ้าไม่ไปบอกเขาเนี่ยให้แฮกเนี่ยยังยากเลยใช่ไหมครับนี่ของของไทยดีเนี่ยรหัสตั้งแปดตัวนะครับ และตอนนี้มีหน่วยงานที่ที่มาทำ เอ็ม โอ ยู เราเนี่ยร่วม ยี่สิบ หน่วยงานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยขอนแก่น เราสามารถ เข้าไปดูในไทยดีได้ว่ารับสมัครคณะไหน เพื่อให้ลูกหลานเราไปสมัครเอ็นทรานซ์ไปสอบไปอะไรไปลงทะเบียนอะไรได้หมด มหาลัยขอนแก่นนี้ก็มา เอ็ม โอ ยู กับเราแล้วนะครับ นะครับ ขนส่งอ่าผมอยากจะขอเลขสวยก็อยู่ในไทยดีครับ สามารถทำได้ สรรพากรของพี่จอยก็ทำได้ครับ ยื่นเสียภาษีได้ อย่างที่ท่านสสบอยเราเนี่ยจะไป ประชุมสภาไปขึ้นเครื่องเนี่ย ก็ใช้ระบบไทยดีครับ ไม่ต้องโชว์บัตรประชาชน เกิดลืมบัตรประชาชนไปก็โชว์ก็ขึ้นเครื่องได้นะครับ ใช้แทนบัตรประชาชนตัวจริงได้นะครับ อันนี้ ย้ายแจ้งย้ายปลายทางเนาะ พี่ออฟใช่ไหมครับ เราก็แจ้งย้ายปลายทางได้ไม่ต้องมาที่อำเภอ นะครับ บอกพี่น้องของเราได้นะครับ
เลือกตั้ง
เลือกเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้ว มีระเบียบใหม่มาแล้วครับ ทางกรมการปกครองผมแจ้งมาแล้ว ใช้โชว์ในการเลือกผู้ใหญ่บ้านได้
ที่สี่
เริ่มต้นหมู่แรกเราวันที่สี่นี้แหละ
จะบอก
นะที่จะบกนะนะครับ วันที่สี่นี้นะเลือกผู้ใหญ่บ้านเนาะ ไม่จะรวยนะจะรวยเนาะจะรวยไม่ใช่จะบกนะผมพูดผิดจะรวยบ้านจะรวยนะครับ แล้วก็ ทำอะไรได้อีก หลายอย่างเลย เลือกตั้งสสนะสวก็ได้อยู่แล้วนะ
โดยเฉพาะไอ้คัดรับรอง
คัดรับรอง
กับ กับสำเนานี่ผู้ว่าเขาก็จะเขียนลงมาเลยว่าออกจากระบบนี้ใช้ได้ทันทีเลยไม่ต้องให้ราชการรับรองอีก
สำเนาอะไรได้หมด ครับ เพราะฉะนั้น ต่อต่อไปเราก็จะพยายามพยายามพยายามทำ เอ็ม โอ ยู นะทางหน่วยงานทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเพื่อ เพื่อให้ใช้ได้สะดวกว่ามันไปเป็นยุค ห้าจุดศูนย์ เดี๋ยวก็ยุค หกจุดศูนย์ มาแล้วเนาะ มันมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ เพียงแต่ทำว่าทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นว่าระบบเราปลอดภัยเราต้องต้องต้องช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่มีไทยดีแล้ว พี่ป๊อกมียังครับ
มีแล้วลืมรหัสผ่าน
<laughs> มีแล้วลืมแล้วผ่าน
เหมือนไม่มี เหมือนไม่มี มีค่า ว่าจะครับว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนรหัสได้เปลี่ยนรหัสได้นะครับ นี่ต้องขอบคุณทุกท่านมากก็ยังช่วยประชาสัมพันธ์ไปกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้พื้นที่เราเตรียมข้อมูลสถานการณ์ ทั้งภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่นะครับ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภัยแล้งและอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์นะครับ ทั้งเรื่องภัยแล้งและอุทกภัย แล้วก็อาจจะตามเพราะว่า สองสามปีข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น เอลนิโญเนาะ ก็จะเจอกับภัยแล้งกันเต็มที่เลยนะครับ ประเทศที่อยู่ตามเส้นแนวเส้นศูนย์สูตรนี่จะเจอแบบหนักมากหนักหน่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องไปเตรียมเรื่องน้ำให้ดีนะครับ ภาชนะ การรณรงค์การ ให้พี่น้องเราเนี่ยใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็ให้มีภาชนะที่จะ รองรับน้ำไว้นะครับโดยเฉพาะน้ำดื่มเนี่ยสำคัญเนาะ น้ำน้ำที่จะทำการเกษตรก็สำคัญแหละแต่ถ้าจำเป็นแล้วมันทำไม่ได้การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อ ไว้ใช้กินใช้อยู่เองเนี่ยจะทำให้เราไม่ไม่สิ้นเปลืองเงินทองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ที่สำคัญเนาะนะครับ ขอให้ดำเนินการสร้างและบำรุงสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาโดยยึดหลักบวรนะครับสร้างความเป็นหุ้นส่วนของชุมชน และขยายผลสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาสู่พื้นที่ชุมชนเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ ให้คนในชุมชนมีพื้นที่ร่วมกันทำกิจกรรม รวมทั้งส่งเสริมและรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่สนามเด็กเล่นสร้างปัญญาหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับโดยการสร้างเรียนรู้เรื่องประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดการขยะการบริหารจัดการน้ำและการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับนี่เป็นนโยบายที่สำคัญสำคัญและเร่งด่วนที่ผมหยิบยกมาให้ พวกเราได้รับทราบเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับอีกเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องที่เราไปอบรมกันมานะครับในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนนะครับคือการแก้จนนั่นแหละนะครับซึ่ง ทางหน่วยงานของทาง จังหวัดได้ดำเนินการให้ทางมหาลัยราชภัฏ สุรินทร์นะครับได้ลงสำรวจพื้นที่สิบเจ็ดอำเภอโดยอำเภอลำดวนเราเนี่ย ก็ได้เป้าหมายมาสองร้อยห้าสิบครัวเรือนนะครับ เมื่อ วันที่ยี่สิบแปดตอนบ่ายครึ่งหลังจากประชุมกรมการจังหวัดตอนเช้าผมก็ได้นัดหมายทุกท่านนะครับหรือผู้แทนเนาะมาร่วมประชุมกันแล้วก็โดยเฉพาะทีมที่จะต้องไปเป็นนักสำรวจสองร้อยห้าสิบครัวเรือนเนี้ยต้อง สำรวจแล้วก็ ลงคีย์ข้อมูลในระบบให้จังหวัดเนี่ย ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบห้าสิงหานะครับเราเราอำเภอลำดวนเราเราคุยกันไว้อย่างนั้นแต่ที่จริงที่จริงจังหวัดเขาต้องการให้เราเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนตุลาไอ้สิบห้าเราสำรวจปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จันทร์อังคารพุธนะครับ เสาร์ที่ผ่านมาจันทร์อังคารพุธเราสำรวจมาห้าวันแล้ววันพฤหัสเนี่ยทีมทีมตำบลจะนั่งคุยกับทีมสำรวจว่าข้อมูลที่ได้มาถูกต้องไหมก่อนที่จะลงในระบบทุกวันศุกร์เราทำอย่างนั้นนะเพื่อให้เสร็จภายในวันที่สิบห้าตุลาเนาะ แต่ถ้าถ้ามันจะเลื่อนไปบ้างก็ให้เสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาตามนัดหมายของทางจังหวัดนะครับเพื่อให้การดำเนินการช่วยเหลือพี่น้อง ที่ทางหน่วยงานที่ไปสำรวจมาบอกว่าเราตกเกณฑ์อยู่สองร้อยห้าสิบครัวเรือนนะครับเดี๋ยวท่านท่านนายกก็กับท่านกำนันก็ไปดูข้อมูลซึ่งให้ไว้แล้วท่านนายกท่านไหนไม่ได้ไปอบรมเมื่อวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาก็ไปขอดูกับผู้แทนของท่านที่ไปอบรมแทนท่านที่ราชภัฏนะครับว่า ในเขตของท่านเนี่ย มีกี่ครัวเรือน อย่างตำบลลำดวนเนี่ย รวมอบตกับเทศบาลเนี่ยมีครัวเรือนที่สำรวจเนี่ยเจ็ดสิบแปดครัวเรือนก็ต้องไปแยกดูว่าอยู่ในเขตเทศบาลกี่ครัวเรือนอยู่ในอบตกี่ครัวเรือนนะครับแล้วก็ไปสำรวจแล้วก็คีย์ข้อมูลนะครับเพื่อให้ทันเป้าหมายเนาะที่ที่ออฟครับที่ออฟก็จะดูแลทั้งเทศบาลทั้งอบตนะครับ แล้วก็ไปเป็นผู้ประสานงานนะครับ สองร้อยห้าสิบครัวเรือนเนี่ยต้องสำเร็จเนาะนายใช้คำพูดว่าสำเร็จเราจะไม่เสร็จแบบ ที่มันผ่านมา สองร้อยห้าสิบครัวเรือนต้องสำเร็จ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าปี หกเจ็ด นี้ถ้าสำเร็จทั้ง สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนเลยก็ถือว่าเป็น number one เป็น the best ที่ อำเภออื่นอาจจะต้องมาดูที่อำเภอลำดวนว่าเราทำได้ยังไงให้สำเร็จภายใน สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนนะครับท่านไปดูเนาะสี่พอใช่ไหมครับ เรียกสี่พอเนาะ สี่พอนะครับเกณฑ์มันแล้วก็เกณฑ์มันจะมีทั้งเรื่องการตกเกณฑ์ในเรื่องของการ เข้าถึงการการเรียนไม่ได้นะครับท่านผอสกล เด็กๆบางคนเจ็ดขวบถึงสิบแปดขวบเนี่ยบางคนเข้าไม่มีไม่มีโอกาสเข้าเรียนหนังสือในโรงเรียนประถม มัธยมทำยังไงจะให้เขาเหล่านี้เข้าถึง ก็จะต้องเป็น คลินิก เอ็ม โอ ยู พวกนี้เนี่ยการแก้แก้ช่วยเหลือเนี่ยก็จะก็จะไปถึงมือท่านผอสกลแล้วก็ทีมงานนะครับ ถ้าเรื่องสุขภาพ ไม่เข้าเข้าถึงเรื่องโรงพยาบาลโรงพยาบาลรพสตไม่ได้ก็จะไปอยู่ที่ท่าน สาธารณสุขพี่สาธิตกับท่านผอพี่มุกดากับท่านผอรพสตทั้งห้าแห่งหกแห่งเราใช่ไหมครับเพื่อไปช่วยเหลือว่าทำไมเข้าถึงไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องอาชีพก็อาจจะเป็นทาง เทศบาลอบตและทางท่านพัฒนาการที่ต้องไปคุยกันไหมทำไมเขาไม่มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่าน อาจจะต้องท่านปศุสัตว์อำเภอเราพี่ป๊อกด้วยท่านปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีมันจะมีหลายตัวชี้วัดมากนะครับท่านลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ไปคุยกับทีมงานที่ไปอบรมแทนท่านเนาะที่มหาลัยราชภัฏนะครับ สุรินทร์ที่ที่ที่เราได้ไปกันมานะครับผมไปวันที่ยี่สิบสองชุดกับทีมตำบลนะครับอยู่คนละตึกส่วนทีมของทางท่าน ท่านนายกกับท่านกำนันเนี่ยไป วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับแล้วก็จะมาสำรวจกันนะครับ ทราบว่าทางอบตโชคเหนือนี่ได้ประชุมไปแล้วเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพื่อจะ แก้ ปัญหาตามเป้าของอบต.โชคเหนือที่ท่านได้รับไปประมาณ โชคเหนือประมาณยี่สิบห้าครัวเรือนเนาะ หรือเท่าไหร่สามสิบครัวเรือนผมจำตัวเลขไม่ได้เนี่ย สูสีกับทางอู่โลกนะครับ ถ้าเป็นเรื่อง ไม่มีที่อยู่อาศัย ก็จะไปที่ใครล่ะ ทางอบต.เทศบาลมีงบไหมทางอำเภอมีงบไหมถ้าไม่มีก็ต้องขอไปที่พมจ.ซึ่งก็มีงบให้เราแค่สี่หมื่น ก็สร้างค่อนข้างยากนะพี่เนาะสี่หมื่นก็ต้องมาระดมกันช่วยกันอีกนะครับ ซึ่ง ต้องขอบคุณทางทั้งท้องที่ท้องถิ่นเรานะ ที่ หาทุนแล้วก็ สร้างซ่อมช่วย เยอะมากนะครับอย่างล่าสุดนี่ตำดมก็สามหลังนะครับทาง ทางพี่แม็กกับทางท่านกำนันเนาะกับทีมทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ช่วยกันสามหมู่เนาะนะครับก็สามสามหลังก็ถือว่าช่วยตัวเองไปก่อนนะครับก็จะทำให้การช่วยเหลือของเราเนี่ยเหมือนกับรุดหน้าไปก่อนแล้วนะ นะครับในสองร้อยห้าสิบครัวเรือนเนี่ยที่มีปัญหานะครับต้อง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 กราบขอบพระคุณเลยนะครับที่เราทำงานในเชิงรุกนะครับแล้วก็น่าจะสำเร็จ ตามเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ผมมองว่าปี หกเจ็ด เนี่ย น่าจะได้เกินครึ่งนะปัญหาต่างๆของลำดวนเนี่ยผมมองแล้วทีมงานเรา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 ดำเนินการไปในเชิงรุกทุกหน่วยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะนัดหมายประชุมกันนะครับก่อนที่จะ สิ้นสามสิบเอ็ดตุลาอีกทีหนึ่งว่าที่เราไปสำรวจเนี่ยมันเรียบร้อยดียังไงนะครับก็จะเอาข้อมูลมาแล้วก็จะมาแจกจ่ายลูกกันว่าจะเข้าช่องไหนบ้างท่านจะได้รับรู้ว่าอันนี้เป็นเรื่องสุขภาพอันนี้เป็นเรื่องผู้ป่วยติดเตียงที่เข้าถึงไม่ได้ไม่มีแพมเพิร์สไม่มียารักษาอันนี้เป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้านไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยนะครับจะได้แจกลูกจะช่วยช่วยเหลือกันไปนะครับอันนี้มันจะไป ไปถึงโครงการถนนสายวัฒนธรรมที่ที่ผมได้ปรึกษากับท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอและก็ท่านเลขานะครับ ไว้นะครับว่า จะขอ อนุอนุโมทนาบุญนะครับจาก จากหลวงพ่อและจากพวกเรานะครับโดยเวียนวัดไปแต่ละตำบลเพื่อ เพื่อเริ่ม ขอ
ประชุมทุกท่านครับ สำหรับที่ทำการปกครองอำเภอลำดวนนะครับโดยกลุ่มงานบริหารงานปกครองนะครับก็จะมีเรื่องที่จะ แจ้งในวาระและนอกวาระ อยู่ด้วยกันหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะ นะครับเรื่องแรกนะครับก็เอาในวาระก่อนนะครับก็เรื่องการออกใบอนุญาตที่มีการ เรียรายนะครับก็สืบเนื่องมาจากคณะกรรมการควบคุมการ เรียรายเรียรายนะฮะตามมาตราเจ็ดนะครับแห่งพระราชบัญญัติควบคุมการเรียรายนะฮะพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้มีมติเห็นชอบนะครับให้อนุญาตนะครับให้ บริษัทนะครับแล้วก็มูลนิธินะครับ อนุญาตให้มีการเรียรายได้นะครับอยู่สองรายนะครับเพิ่มเติมนะครับก็คือในส่วนของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ อนุญาตนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับและอีกมูลนิธิหนึ่งนะครับก็เพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและ ครอบครัวนะครับอนุญาตนะครับให้เรียรายได้นะครับวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็กำหนดนะครับ เพิ่มเติมนะครับสอง สองบริษัทนะครับแล้วก็ สองหนึ่งมูลนิธิ